สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเล่นเกนชินครับ วันนี้ทางเพจหลักแล้วก็เว็บไซต์ Official ครับ ได้ประกาศ patch ใหม่ไปแล้วนั่นก็คือ เรื่องของข้อมูลในอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง ครับ ช็อกขาวและมังกรดำ มีทั้งเรื่องของระบบใหม่ gameplay ใหม่ แต่เรามั่นใจครับ คนที่มาดูคลิปนี้ขี้เกียจอ่านกันใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังฟังง่ายๆ อ่ะ เริ่มกันที่ ข้อมูลใหม่ที่ประกาศออกมาครับ คือเรื่องของแผนที่ใหม่ชื่อว่า Dragon Spire ครับผม มันเป็นภูเขาหิมะ ไม่ใช่เมืองน้ำแข็งแยกกันนิดนึงภูเขาหิมะเนี่ยคือใน patch หนึ่งจุดสอง นี้ เมืองน้ำแข็งที่พวกฟาตุอีอยู่ ฟาตุยอยู่เนี่ย อีกนานกว่าจะเข้าครับผมไม่เหมือนกันนะ ในภูเขาหิมะครับ Dragon Spire เนี่ยจะมีระบบใหม่เข้ามาคือระบบความหนาว ความหนาวคืออะไร ความหนาวคือเมื่อคุณยืนอยู่เฉยๆครับ จะมีเกจสีฟ้าอยู่ข้างบน เกจเลือดของตัวละครเรา เมื่อเกจนี้เต็มครับ เราจะเสียเลือดจนตาย เหมือนไฟไหม้อะเลือดลดจนตายอะไรประมาณนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับไอความหนาวเนี่ย มันแค่อยู่ในแผนที่เนี้ยเราก็ติดหนาวแล้ว ถ้าไม่ป้องกันหรือแก้ไขตายทันทีครับผม ฟังดูแล้วแบบเป็นความท้าทายที่มากขึ้นนะ แต่เกจความหนาวพวกนี้ครับ ว่ามันดูน่ากลัวมันก็ขึ้นไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่หรอก แต่ทั้งนี้ที่คุณอยู่ในเขตพิเศษเช่น พายุหิมะ คุณลงไปว่ายน้ำตอนอากาศหนาว เกจขึ้นแบบปืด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 เลยครับทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสตายมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเวลาที่ไปเล่นใน แมปใหม่เนี่ยครับระวังเรื่องเกจความหนาวเย็นด้วยนะ ทั้งนี้ครับตัวเกมก็ไม่ได้ใจร้ายเกินไป มีเกจความหนาวเย็นมาให้เป็น gameplay ใหม่ระบบใหม่ ก็มีของแก้มาให้ครับ วิธีการแก้เรื่องความหนาวเย็นมีสามแบบ แบบที่หนึ่งครับ คุณแก้แบบ ลดเกจหนาวเย็นทิ้งเลย ก็คือก่อกองไฟ ทั้งใช้คบเพลิงตามด่าน หรือใช้เออ พวกเสาหินใหม่ๆในแผนที่เนี้ย หรือคุณใช้ไอเทมใหม่ที่มีชื่อว่า Warming Bottle ครับที่พวกนี้จะแก้ความหนาวเย็นทิ้งให้คุณได้ และ Scarlet Cross ครับผมที่เป็นหินที่ตีให้แตกได้อะมันจะมาวนรอบตัวครับ ช่วยให้เราสามารถต้านทานความหนาวเย็นได้ ซึ่งไอ้ Scarlet Cross เนี่ยน่าจะเป็นตัวสำคัญในการเล่นเลย เพราะว่ามันมีอยู่ทั่วไปหมดในภูเขาหิมะนี้ เราตีให้แตกครับ แล้วพอมันแตกปุ๊บเนี่ย เวลาที่มันวนรอบตัวครับ มันจะต้านทานความหนาวเย็นให้เราได้อย่างสมบูรณ์เลยแปลว่าเราไม่ต้องกลัวเรื่องหนาวตายแล้ว เออ นี่ก็น่าสนใจดีในระบบใหม่ของ patch นี้นะครับ อ้อที่สำคัญครับ ใน ภูเขาหิมะเนี่ยจะมีน้ำแข็งประหลาดบางอย่างอยู่ คือคุณเอาไฟละลายมันไม่ได้ คุณต้องใช้ตัวละครที่ติด Scarlet Cross วนรอบตัวเรียบร้อยแล้ว ไปตีเท่านั้นครับ มันถึงจะหายไป อันนี้ก็เป็นอะไรใหม่ๆที่แบบ ถ้าไม่รู้ก่อนเนี่ย ตีไม่แตกนะครับ ตีทั้งวันก็ไม่แตก เอากูบ้าพ่นไฟก็ไม่แตกระวังด้วย ถัดมาครับ ระบบใหม่ล่าสุดครับ Force Bearing Tree ครับผม มันคืออะไร ถ้าคุณจำได้ว่าตอนคุณเก็บพวกอนุธาตุอะส่งรูปปั้นนะครับ ที่ไปถวายกันประจำอะจนขึ้นเวลเก้าเวลสิบของลีเย่ของมอนสแลสครับ ใน Dragonspine ครับจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Force Bearing Tree ครับผมเป็นเหมือนกับรูปปั้นนั่นแหละ ที่เราเคยถวายกันตอนที่อยู่สอง map ก่อน ไอเนี่ยต้องเก็บสิ่งที่เรียกว่า Crimson Agate ครับผมเพื่อไปส่งมัน ส่งเสร็จปุ๊บคุ้มนะครับ ส่งแล้วได้หินเกลือเอาไว้สุ่มตัวละครได้ แล้วก็มีเรื่องของแบบแปลนอาวุธใหม่ด้วย มีเลเวลสิบเอ็ดได้มงกุฎด้วย อันนี้จำมากมงกุฎไอ้ Crown of Insight เหรอ ชื่อใหม่เหรอ เออ แล้วก็มีหินสุ่มตัวหน้าตู้นะครับ มีนามบัตรใหม่ น่าสนใจมากตรงนี้ ผมเอารูปขึ้นแล้วนะ ปิ้ง ในหน้าจอลองดูกัน อันนี้ครับ เก็บพวก Crimson Agate ใน map ครับ ไปถวาย ทำให้เวลมันเต็มปุ๊บ ได้ปีกใหม่ครับ เอาไว้บินอวดเพื่อนได้ อันนี้แจ่มดีฮะ แล้วก็ อ่าอันนี้มีคนโดนแกงกันเยอะ Warming Bottle ครับผม ที่เอาไว้ต้านทานสถานะหนาวเย็นนะครับ อันนี้เนี่ย ตอนแรกเขาบอกว่าใช้ไอ้ลูกแก้วจากตัวอะไรวะซาลามันเดอร์ในหลีเย่ทำปรากฏโดนแกงครับผม เขาใช้ Flaming Flower Stamen ก็คือเมล็ดพันธุ์จากดอกไม้ที่มันเป็นไฟ แล้วก็ Star Silver ครับ อันนี้ไม่แน่ใจ drop จากไหน น่าจะอยู่ในแบบใหม่นี่แหละ ผสมกันครับ จะได้เป็น Warming Bottle ครับผม ใครโดนแกงบ้าง วิ่งเก็บไอตัวซาลามันเดอร์เป็นวันๆเลย สุดท้ายไม่ได้ใช้วะเออ ไอ Warming Bottle ครับ จะเปิดให้คุณ craft ได้ก็ต่อเมื่อคุณถวายไอ Frost Bearing Tree เนี่ย ถึงเวลสี่ก่อนนะ มันจะมีแปลนมาให้ ถ้ายังไม่ถึงเวลสี่คุณยังทำ Warming Bottle ไม่ได้นะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดเข้าแบบใหม่แล้ว พยายามเก็บไอ Crimson Agate ไปถวายต้นไม้นี้เยอะๆ จะได้แบบเปิด Warming Bottle เร็วๆ จะได้เล่นได้ง่ายขึ้น ส่วนใครที่เป็นสายสะสมนะครับ ถ้าเกิดทำถวายไอ้ Crimson Agate เยอะพอเนี่ยฮะ จนต้นไม้เนี่ยขึ้นเวลเก้าแล้วเนี่ย จะได้ลายนามบัตรใหม่ครับผม บอกเลยว่าสวยมากดูในรูปได้ อย่างสวยครับผม ใครที่แบบสะสมนามบัตรเนี่ย ต้องไม่พลาดนะครับ เวลเก้าเท่านั้น คุ้มเลย และที่สำคัญครับ สายใช้งานที่เวลสิบครับจะมีสื่อเวทอันใหม่ครับ Force Bearer ครับผม อันนี้เนี่ยมาเป็นแบบแปลนนะครับ แบบแปลนไม่ได้มาเป็นชิ้นนะ คุณต้องเอาแบบแปลนเนี่ย ไปตีไป craft ที่ร้านอาวุธ แล้ววัตถุดิบเราเหลือกันไหมวะ แต่มันก็ไม่ได้บอกวัตถุดิบนะว่าใช้อะไรบ้าง จะใช้เหมือนเดิมป่ะ ไอที่เป็น prototype อ่ะ เออ ถ้าไม่ใช้ prototype นี่ก็น่าจะต้องหาของใหม่ใน map นี้ แต่มันก็ไม่ได้บอกเรามาว่าใช้อะไรบ้าง แต่ถ้าเกิดอิงตามปกติเนี่ย ของที่ตีในร้านอาวุธเนี่ยครับ ยังไงก็ใช้ prototype เป็นหลัก ถ้าใครมีสื่อเวท prototype อยู่ก็ดีใจด้วยครับ คุณได้ครับของใหม่ก่อนเพื่อนเลย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่าแบบแปลนเนี่ย ต้องเวลสิบก็คือวิ่งเก็บกันมันๆตั้งแต่วันที่มันเปิดให้เล่นเลยนั่นแหละ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมมีครับ มีเรื่องของ dungeon ใหม่ล่าสุดครับ อันนี้ต้องพูดเยอะหน่อย คือ dungeon drop artifact น้ำแข็งกับน้ำครับผม ในความเห็นของผมนะครับ นี่คือ dungeon ที่ดีที่สุดในตอนนี้ คุณควรมาฟาร์มกัน เอ้า ผมไม่เล่นน้ำแข็งไม่เล่นน้ำผมจะมาฟาร์มทำไม นี่เป็น dungeon เดียวในเกมนะครับ ที่ drop artifact สายโจมตีสองอันเลย ปกติถ้าเป็น dungeon ไฟจะเป็น Lava Walker ที่เราไม่อยากจะได้กันเลยกับไอ Crimson Wind of Flame ที่เราอยากจะได้มาใช้กับคลีถูกป่ะ แต่อันนี้เนี่ย มันบอกว่า dungeon ใหม่ล่าสุดครับ จะได้รับ artifact อย่าง Blizzard Slayer และ Heart of Depth ซึ่งมันใช้คำว่า dungeon ไม่ใช่ dungeon เติม S แปลว่าจะมี dungeon ใหม่แค่ dungeon เดียว ถ้าผมผิดอะไรขอขออภัยนะอันนี้ แม้จะประกาศทางการเนี่ยไม่ได้บอกว่า เอ้ย เป็นรายละเอียดมาเลยว่า dungeon drop อะไรบ้าง ถ้า dungeon นี้นะครับ drop ทั้งสองอย่างคือเซตน้ำแข็งกับเซตน้ำนะ คุณจงมาฟาร์ม มันคือ dungeon ที่ drop อะไรก็คุ้มครับผม น่าน่าฟาร์มที่สุดเลยอันนี้ โอเคครับ แล้วสุดท้ายครับ ก็คือเรื่องของกิจกรรมในอัปเดตใหม่คือ กิจกรรมช็อกขาวและมังกรดำครับ อันนี้เนี่ยให้ผู้เล่นทุกคนครับ น่าจะได้ดาบมือเดียวอันใหม่กันหมดเลย คือทำกิจกรรมนี้ได้แน่ๆ เป็นดาบที่เอาไว้ใช้งานได้จริงด้วย ผมไปดูใน Data Mine แล้ว work อยู่เล่มนี้ คือใช้แทนดาบปันพัทพอได้เลยแหละ แค่ความแรงเบาลงหน่อยนะ เพราะว่ามันได้เติบโต option รองครับ เป็น Energy Recharge แต่ที่เด่นเลยนะครับ คือความสามารถของมันครับ เพิ่ม damage ของธาตุ skill ธาตุ สิบหกเปอร์เซ็นต์และ skill ธาตุโอกาส cri เพิ่มขึ้นอีก หกเปอร์เซ็นต์ครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ย ใครที่เป็นสาย spam กด skill ธาตุบ่อยๆครับ จะชอบมาก เพราะว่า หนึ่ง แรงขึ้น สอง มีโอกาส cri เพิ่มขึ้นด้วย และด้วยความที่มันเป็น Energy Recharge ครับ คุณเอามายืนในสนามนานๆเนี่ย คุณกดใช้ skill ธาตุบ่อยๆ มันฟื้นฟูเร็ว คุณใช้ท่าไม่ตายได้เร็วขึ้นด้วยครับ อันนี้ถือว่าแจ่มมาก น่าใช้งานครับเรื่องนี้ และคิดว่าน่าจะได้ทุกคนจากการทำกิจกรรมอีเวนต์นี้ครับ ดังนั้นอย่าพลาดนะครับ ดาบเล่มนี้น่าใช้จริงๆ โอเคครับ นั่นทั้งคือทั้งหมดที่ทางเพจหลักเว็บไซต์ Official ประกาศมา ถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยด้วยนะฮะ หรือถ้าใครอยากอ่านเพิ่มเติมเต็มๆ ใน description ครับ รายละเอียดด้านล่างเราลงลิงก์ไว้ให้แล้ว อยากพูดคุยอะไรเชิญได้ในคอมเมนต์ครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย